กราบสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีครับ แยกมารยาทดีครับ ถนนเพชรอุทัย พระรามเก้าครับ ยืนดักเต็มระบบเลยนะครับ สน.มักกะสันครับ จราจร สน.มักกะสัน ยืนดักเต็มระบบครับ ด่านไม่ต้องยืนดักคงง่ายดีเนาะ ใครที่มาในแยกนี้นะครับ แยกมารยาทดี ท่านก็ดูดีๆครับ ดูเลน ห้ามฝ่าไฟแดงนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าไปด่าพี่ๆตำรวจจราจรครับ เขาทำตามหน้าที่ เราก็ต้องทำตามนะครับ กฎหมายอย่างเคร่งครัด ตำรวจกลุ่มนี้เขาขยันกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางคืนหรือกลางวันครับ อืม เขาก็จะขยันกันแบบนี้อยู่แล้ว เห็นไหม อืม รถ ซี อาร์ วี ก็เรียบร้อยแบบนี้ อืม อ่ะ นะครับ ยืนลุมล้อมเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ อ่า ผู้ก่อการร้ายนะครับ เพราะว่าดูทรงเหมือนแบบตำรวจยืนแบบล้อมกันเลยแบบนี้มันเหมือนอะไรนะ เราไม่กล้าพูดอะไรเยอะนะครับ แต่เราอยากจะให้ทุกคนเห็นนะครับ อืม ตำรวจเขาทำงานกันอย่างไร อ่า มาแล้วครับ ระมัดระวังอาจจะชนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ ขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่มุมแบบนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายมานะครับ โอ้โห จ๊ะเอ๋เลย มาจากนะครับ แยก อาร์ ซี เลี้ยวซ้ายมาจะออกถนนเพชรอุทัย ถ้าเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยออกเพชรอุทัยได้ครับ แล้วก็ถนนเพชรบุรีขึ้นทางด่วนก็ได้ครับ ดูเลนดีๆครับ ไม่ว่าจะมาจากถนนพระรามเก้าครับ ตรงแยกพระรามเก้า อสมท มุ่งหน้ามาป้อมนี้ครับ ป้อมมารยาทดีของสน.มักกะสันครับ อืม ถนนเพชรอุทัยครับ ทุกคนตรงนี้ ตรงบริเวณตรงใต้ทางด่วนเนาะ อืม การจราจรก็ประมาณนี้นะครับ อืม รถนี่มาใช้บริการโดยที่ไม่อยากจะมาใช้หรอกเนาะ แต่ก็ <laughs> เออ โดยข้อหาต่างๆนานาเนาะ อืม ก็อย่าทำผิดแล้วกันนะครับทุกคน ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ อืม นี่แหละครับ สน.นี้เขาจะใช้วิธีการแบบนี้แหละครับ ยืนนะครับ ยืนรอ ยืนดักนะครับ บริเวณตรงนี้ อ่า ขณะนี้นะครับ รัฐบาลกำลัง โอ้โห นะครับ สั่นคลอนนะ ไม่รู้จะไปทิศทางไหนนะครับ แต่ทิศทางของตำรวจยังเหมือนเดิมครับนะ อืม อยากจะให้อะไรเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลชุดนี้นะครับ ที่จะมาถึงเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ด้วยความสุภาพเนาะ เราก็ไม่อยากจะพูดถึง อ่า ข่าวสารทางการเมืองเท่าไหร่นะครับ วันนี้ อ่ะประชาสัมพันธ์ดีกว่าเนาะอืมจะได้ ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าตำรวจจราจรเนี่ยไอ้ป้อมเนี่ย ป้อมแยกมารยาทดีของสน.มักกะสันเนี่ยเขาทำงานกันอย่างไร อืมเห็นไหมการจราจรก็เริ่มติดแล้ว อ่ายืนนะครับนะยืนจ้องมอง รถที่กระทำความผิดนะเป็นอำนาจหน้าที่ของเขา ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับไม่ต้องมาด่าผมหรอกครับด่าผมส่วนมากผมก็บล็อก อืม ถ้าไม่อยากจะโดนบล็อกก็ อ่ะ สงบปากไว้เนาะสงบมือไว้อ่ะอาพาธนะครับเรียบร้อยอืม อ่าจะโดนไหม อืมถ้าเป็นรถชาวบ้านเนี่ย เรียบร้อยถ้าเป็นรถชาวบ้านแต่รถนี้ก็รอรอดูว่ามันเป็นยังไงบ้างอืมรถใครเอ่ย <laughs> อ่ะเห็นไหม อืมนี่แหละครับมันทำให้เรารู้ว่าอะไรคืออะไรนะ อืมรถของคนใหญ่คนโตหรือไม่อันนี้เราไม่ทราบ อ่ะเดินเข้าป้อมนะครับจับเสร็จก็โอ้อากาศมันร้อนครับเดินเข้าเดินออกนี่แหละมันง่ายดีเนาะ อ่ะช่วยบอกต่อกันแล้วกันเรื่องนี้อย่าทำผิดนะครับ